ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับ ชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับทางการเซาแธมป์ตันคว้าแบ็กทีมชาติญี่ปุ่นเสริมทัพ เซาแธมป์ตันเปิดตัวยูกินาริซุงาวาระเป็นสมาชิกใหม่หลังดึงมาจากอักมาเซ็นสัญญายาว สี่ ปีค่าตัว หก ล้านปอนด์เซาแธมป์ตันสโมสรน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันการคว้าตัวยูกินาริซุงาวาระแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นมาจากอาเซอักมาทีมในเอเรดิวิสลีกฮอลแลนด์อย่างเป็นทางการแล้ว ดาวเตะซามูไรในวัย ยี่สิบสี่ ปีเซ็นสัญญากับนักบุญเป็นเวลา สี่ ปี หรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด ขณะที่ค่าตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สื่อเมืองผู้ดีคาดว่าอยู่ที่ราว หก ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับ สุงาวาระที่ติดทีมชาติญี่ปุ่นไปแล้ว สิบสาม นัดและทำได้ หนึ่ง ประตู เผยหลังจากเปิดตัวกับนักบุญว่า การได้มาอยู่กับเซาแธมป์ตันและมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นหนึ่งในความฝันสูงสุดของผมตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ดังนั้นผมจึงตื่นเต้นอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ที่นี่ เมื่อฤดูกาลที่แล้วผมเคยเล่นกับเซาแธมป์ตันในช่วงปรีซีซั่นผมคิดว่าพวกเขาเล่นกันได้ดีมากๆ พวกเขาไม่ได้ใช้บอลโยนยาว แค่ผ่านบอลสั้นๆ พวกเขาเล่นฉลาด ผมรู้สึกว่าเซาแธมป์ตันเป็นสโมสรที่ดีมาก ตอนที่พวกเขายื่นข้อเสนอมาให้ผม ผมก็ตอบตกลงในวินาทีเดียว สุงาวาระกล่าวทิ้งท้ายนะครับ ท้ายนี้นอกจากสุงาวาระแล้วนั้นเซาแธมป์ตันกำลังจะได้ตัวคุริวมัตสึกิ กองกลางชาวญี่ปุ่นในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ของสโมสร เอฟ ซี โตเกียวมาร่วมทีมอีกรายด้วยหลังทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงกันได้แล้ว ที่ค่าตัว สองจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ ฉูสละครับทางการวิลลี่กัมบาวาล่าเซ็นยาว ห้า ปีร่วมทัพบียาเรอัล วิลลี่กัมบาวาล่ากองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ย้ายทีมอย่างเป็นทางการแล้วอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทีมบียาเรอัลเรียบร้อยเซ็นสัญญายาวถึง ห้า ปี รายละเอียดสัญญาครั้งนี้บียาเรอัลจะจ่ายค่าตัวเบื้องต้น สี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ บวกกับ add-on เบ็ดเสร็จถึงหลัก เก้าจุดเก้า ล้านปอนด์ โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีออปชั่นซื้อตัวกลับได้ภายใน สาม ปีถัดไป พร้อมด้วยส่วนแบ่งค่าตัวในการย้ายทีมครั้งต่อไปด้วย ด้านเซนเตอร์แบ็กในวัย สิบเก้า ปีได้ร่อนจดหมายเปิดผนึกถึงแฟนบอลว่า ผมย้ายมาในฐานะเด็กหนุ่มที่มีความฝัน และผมได้เติมเต็มความฝันนั้นแล้ว ขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทางนี้กัมบาวาล่าเหลือสัญญาเพียงแค่ สิบเอ็ด เดือนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด และตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่ แม้ได้ลงสนาม สิบ นัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา หลังจากย้ายมาจากโซโชเมื่อตุลาคมปี สองพันยี่สิบ และเมื่อสโมสรมีแผนจะเซ็นสัญญาแนวรับตัวใหม่เข้ามาเพิ่มถึง สอง ราย ส่งผลให้เจ้าตัวมองว่าโอกาสการลงเล่น คงต้องลดน้อยถอยลงไปโดยปริยาย ทำให้ตัดสินใจย้ายสโมสรในที่สุดนะครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการแมนยูคว้าตัวโจชัวเซิร์กเซ่ร่วมทัพรายแรก ชูเสื้ออย่างเป็นทางการแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพรายแรกเรียบร้อย หลังจากเปิดตัวโจชัวเซิร์กเซ่ดาวยิงชาวดัชพร้อมสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และมีออปชั่นต่อเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันการคว้าตัวโจชัวเซิร์กเซ่กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากโบโลญญาสโมสรแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างเป็นทางการแล้วเซิร์กเซ่ในวัย ยี่สิบสาม ปีสัญญากับปีศาจแดงเป็นเวลา ห้า ปีหรือว่าจะถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมเงื่อนไขสามารถต่อเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปี และนับเป็นการสัญญานักเตะรายแรกของสโมสรในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วย ส่วนค่าตัวการย้ายทีมเซิร์กเซ่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโร หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท มากกว่าค่าฉีกสัญญาซึ่งอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท และปีศาจแดงจะแบ่งจ่ายเป็น สาม ปี โดยเชื่อว่าเป็นเพราะต้องการหลีกเลี่ยง ผลกระทบที่อาจส่งผลต่อกฎการเงินของพรีเมียร์ลีก โดยเซิร์กเซ่กล่าวหลังจากเปิดตัวกับยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดว่า หลังจากได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมและผู้นำของสโมสรแล้ว ผมรู้ว่าอนาคตจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนที่นี่ และผมแทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้มีส่วนร่วมในการบรรลุความสำเร็จให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมเป็นผู้เล่นที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อชัยชนะมาโดยตลอด ผมพร้อมสำหรับความท้าทายต่อไปนี้ เพื่อก้าวไปอีกระดับในอาชีพการงานของผม และคว้าถ้วยรางวัลให้มากขึ้น นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมสโมสรอันโดดเด่นเช่นนี้ ตอนนี้ผมต้องพักช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากเสร็จภารกิจรับใช้ทีมชาติ แต่ผมจะกลับมาพร้อมสร้างผลกระทบทันที เซิร์กเซ่กล่าวนะครับ ทางนี้ในเซเรียอาอิตาลีฤดูกาลที่แล้วเซิร์กเซ่กระหน่ำไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ ช่วยให้โบโลญญาจบอันดับ ห้า คว้าโควต้าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ และติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในการไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่น่าเสียดายที่ส่วนใหญ่ลงเล่นเป็นแค่ตัวสำรองนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม
Hi, this is how you say my name. Joshua Zirkzee. Hi, this is how you say my name. Joshua Zirkzee.
Hi, this is how you say my name. Joshua Zirkzee.